ที่รักค่ะ
คือ
อุ๊ยแม่แม่มาได้ไงคะเนี่ย
เอ้ยก๊อฟนี่เงินเดือนเดือนนี้แกยังไม่ได้ให้แอร์ใช่ไหมดูสิเนี่ยถุงน่องขาดหมดแล้วอะเป็นสามีภาษาอะไร
แม่สามียุคใหม่จะชอบเอาใจลูกสะใภ้จริงไหม
แอร์แม่ซื้อชุดใหม่มาให้ลงไปลองล่างไปมา
ค่ะ แม่จะทำอะไรคะ
ลุงกับป้าเนี่ยเขาจะมาที่บ้านเรา แม่ก็กลัวว่าเขาจะมาถามจุกจิกจู้จี้ว่าเมื่อไหร่เราสองคนจะมีลูกคนที่สองสักทีเงินที่แม่โอนให้นะเราสองคนเนี่ยเอาไปเดินเที่ยวห้างได้เลยนะถ้าลุงกับป้ากลับแล้วเดี๋ยวแม่โทรหา
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะฉันคิดว่าฉันจะมีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ซื้ออะไรนักหนาเนี่ยเหรอทิ้งมันไปให้หมดเลย
แม่อย่านะ ของพวกนี้หนูต้องใช้หลังคลอดนะคะ แล้วอีกอย่างเดือนนี้หนูเพิ่งซื้อไปครั้งเดียวเองนะ
ของพวกนี้มันเงินของผู้ชายฉันฉันจะทำยังไงก็ได้
แม่คะ
อ้าวกลับมากันแล้วเหรอทำไมกลับมาไวจังอะ ได้ซื้อของที่ชอบไหมเงินพอหรือเปล่าเอาที่แม่อีกไหม
หนูว่าน้องสะใภ้เขาน่าจะเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกมาทั้งวันแล้วอะงั้นเดี๋ยวหนูพาน้องขึ้นไปพักก่อนนะคะ
แม่งั้นเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวก่อนนะ ไปมาช่วยพี่หน่อย
ครับ
นี่ไฟ แม่พูดกับเมียแกแบบนั้นเนี่ยฟังแล้วไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
ก็ดูเมียพี่สิทั้งสวยแล้วก็ทำงานเก่งขนาดเนี้ยแล้วดูเมียผมทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แม่เราก็แบบนี้แหละพี่ผมชินละ
ไฟก็พูดได้เดี๋ยวว่าไฟชินน่ะก็ไฟไม่ได้เป็นเมย์นี่ รู้ไหม ความสัมพันธ์ของผัวกับเมียเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับแม่ผัวแล้วก็ลูกสะใภ้ด้วยนะการที่แม่ไฟเขาดีกับพี่อ่ะไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอก แต่เป็นเพราะก๊อฟต่างหาก ก๊อฟเขาดีกับพี่แล้วก็คอยช่วยเหลือพี่มาตลอด
แล้วทำไมไม่ป้อนนมลูกอ่ะ หลานรักของย่าเดี๋ยวย่าไปชงนมให้นะ
พยาบาลเขาบอกหนูว่า ก่อนจะอาบน้ำอ่ะอย่าเพิ่งป้อนนมลูกอะค่ะ
อีนั่นน่ะมันเป็นพยาบาลวัยรุ่นมันจะรู้เรื่องอะไรฮะ หลานรักของย่าแม่ที่ไม่ตั้งใจจะให้นมลูกเนี่ยถือว่าเป็นแม่ที่นิสัยแย่นะ ทำไม ทำหน้าเครียดฉันก็แค่พูดเล่นน่ะเด็กมันตัวเล็กแค่นี้มันจะไปรู้เรื่องอะไร
ที่แม่พูดเนี่ยมันก็ถูกนะครับ นี่ลูก ย่าเนี่ยนิสัยแย่กว่าอีกนะแถมจะทำร้ายลูกด้วยนะ
นี่นี่แกพูดบ้าอะไรเนี่ย
แม่เด็กยังเล็กอยู่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก นี่ลูกพี่เลี้ยงกำลังมาแล้วนะรออีกแป๊บเดียว
นี่เพิ่งจะมีลูกคนเดียวจ้างพี่เลี้ยงแล้วเหรอสมัยแม่คลอดอ่ะสองวันก็ไปทำงานเองแล้วนะ
แม่สมัยแม่กับสมัยนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะแม่
นี่แกจะเถียงแม่ทำไมเนี่ยฮะ ที่แม่พูดไปเนี่ยก็เพื่อช่วยให้แกเก็บเงินไง
ก็ที่ผมทำงานหาเงินเนี่ยก็เพื่อหามาให้ลูกกับเมียเหมือนกันนะแม่
เฮ้ยไม่สนใจกันแล้วอยู่
นี่เรียกพ่อสิลูกพ่อพ่อ พ่อ
เรียกแม่สิลูก ลูกเรียกคนไหนก่อนเนี่ยคนนั้นก็ซวยก่อน
อ๋องั้น เรียกย่าสิลูกย่าย่าย่า
นี่แกพูดอะไรแกเนี่ยก๊อฟที่แม่ทำไปเนี่ยไม่อยากให้แกเหนื่อยแล้วดูสิเนี่ยแปดโมงกว่าแล้วมีแม่ที่ไหนนอนหลับเวลานี้กันบ้างแล้วก็ให้ผัวตัวเองเนี่ยมานั่งเลี้ยงลูก
โอ๊ยเอา ฮัลโหล นี่พี่เขยแม่ผมเนี่ยบอกว่าถ้าผู้ชายอย่างเราเลี้ยงลูกเองเนี่ยคนนอกเขารู้เขาจะหัวเราะเยาะเอานะ
โอ๊ยฉันไม่สนใจแกแล้วไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว
ไม่เห็นต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นเลยมั้งครับแม่คงไม่ได้คิดร้ายอะไรกับพวกเราหรอก
นี่ไฟเราอยู่กับแม่มายี่สิบกว่าปีแล้วนะยังไม่รู้อีกหรอว่าแม่เป็นคนแบบไหน
แต่แม่ก็คงไม่จู่ๆก็ดีกับพี่สะใภ้หรอกมั้งครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่ เป็นอะไรกันฮะ
ก็ตอนที่แม่เดินลงบันไดมาน่ะ ข้อเท้าก็พลิกเมื่อกี้ยกจานเข้าตู้ก็เอวแคสอีกเมื่อก่อนไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่แม่ก็เมื่อก่อนเนี่ยแม่จะไปไหนมาไหนแอร์เขาก็ช่วยพยุงแม่ตลอด แม่เป็นอะไรเนี่ยแอร์เขาก็หายามาให้แม่ แต่แม่เนี่ยชอบไปกดขี่ข่มเหงเขา แล้วเวลาแม่กับแอร์ทะเลาะกันเนี่ย ผมก็ต้องรีบมาจากที่ทำงานเกิดอุบัติเหตุตั้งหลายรอบการเซ็นสัญญากับลูกค้าของผมเนี่ยก็ต้องถูกยกเลิก เลื่อนตำแหน่งผมก็ไม่ได้เลื่อนเงินเดือนผมก็ไม่ได้ขึ้นแม่ผมมีแต่เสียกับเสียนะ
คือแม่
แม่ การที่จะเป็นแม่สามีที่ดีเนี่ยแม่ต้องใจดีกับลูกสะใภ้ด้วย ภรรยาเนี่ยถือเป็นโชคลาภของสามีเลยนะ แม่คงไม่อยากให้ครอบครัวของผมแตกแยกแล้วการงานของผมไม่ราบรื่นใช่ไหม
อ่า ถ้างั้นแม่ไปทำหมูตุ๋นที่แอร์ก็ชอบดีกว่าตอนนี้เลย <laughs> อุ้ย
ไฟรู้อะไรไหม สภาวะจิตใจของผู้หญิงคนหนึ่งเวลาที่ต้องย้ายไปอยู่กับแม่ผัวเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าสามีไม่คอยปกป้องดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันเนี่ย สักวันครอบครัวมันอาจจะพังได้นะไฟ
ที่รัก ต่อไปเนี้ย เขาจะเป็นตัวกลางที่ดี ระหว่างแม่กับที่รักนะ เขาขอโทษจริง
ไฟเมียแกอยู่ไหนอะทำไมไม่มาช่วยเลี้ยงลูก
ที่รักไม่ต้อง เดี๋ยวเขาจัดการเอง แม่